ศูนย์การค้าเมกา Megabangna จัดโครงการเมกา Megabangna ปันยิ้มปีที่ หนึ่ง ภายใต้แนวคิด Play and Learn โดยได้รับเกียรติจากมิสเตอร์คริสเตียนโอลาฟสันกรรมการผู้จัดการศูนย์การค้าเมกา Megabangna เป็นผู้ส่งมอบสนามเด็กเล่นให้แก่ตัวแทนจากทั้ง ห้า โรงเรียน โครงการเมกา Megabangna ปันยิ้มจะทำสนามเด็กเล่นควบคุมดูแลโดย ผู้เชี่ยวชาญตามมาตรฐานสากลทำให้มั่นใจได้ว่าเด็กๆ จะได้รับความปลอดภัย ทั้งยังสามารถเพิ่มทักษะทั้งด้านร่างกาย จิตใจ ตลอดจนเสริมสร้างจินตนาการได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญ มาบอกเล่าถึงความสำคัญ และประโยชน์ของการเล่น ต่อการพัฒนาการของเด็กๆ เมกา Megabangna ยังคงสานต่อโครงการ ซี เอส อาร์ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์สังคมให้ดีอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากชุมชน หรือโรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียง เพื่อให้เด็กๆ ได้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ อันจะเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต ทุกช่วงเวลาแห่งความสุขเติมเต็มได้ที่เมกา Megabangna